สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเจอกันอีกแล้วกับ Spark Girl ข้าวฟ่างเองค่ะ เย้ วันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่ค่ะ นานๆที่เราจะออกมาข้างนอกแบบนี้นะ แปลกตาใช่ไหมคะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะฟังอยู่กันที่นี่เลย โชว์รูมและศูนย์บริการ Honda Bigwing พระราม 5 ค่ะ สำหรับวันนี้ฟังจะพาทุกท่านนะคะมาสัมผัสนะคะกับประสบการณ์ใหม่เลย หลากหลายจุดมากที่น่าสนใจมากเลยกับโชว์รูมและศูนย์บริการของเราที่นี่ Honda Bigwing พระราม 5 ว่ามีอะไรกันบ้างรวมถึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะด้านหลังเขามีกองถ่ายกันด้วย อารมณ์แบบซุบซิบกองถ่ายอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมกันนะคะ เดี๋ยวตามฟังมาเลยค่ะ ทุกท่านเห็นด้านหลังไหมคะทุกคน อันนี้นะคะเขาเป็นจุด test drive นั่นเองสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจหรือว่าอยากจะได้รถจักรยานยนต์ Honda เนี่ยนำรถมาทดสอบเครื่องยนต์ก็ได้ที่จุด test drive ด้านหลังของฟังเลยนะคะ รวมถึงค่ะท่านใดที่อยากจะเรียนคลาสต่างๆ หรือว่าซื้อรถจักรยานยนต์ Honda ไปแล้วเรียบร้อยเนาะเขามีคลาสที่ฝึกสอนในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนโดยครูผู้ฝึกสอนแบบเชี่ยวชาญมากๆเลย เพราะฉะนั้นท่านใดค่ะที่อยากจะเข้าไปดูด้านในเนาะหรือว่าคุณผู้ชมกำลังดูอยู่ว่ามีอะไรที่น่าสนใจด้านในกันบ้างจุด test drive ของเราเดี๋ยวตามฟังมาเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้เราอยู่กันกับพี่อะไรคะ
ผมคิวครับผม
ใช่ขออนุญาตเรียกพี่คิวนะคะ พี่คิวเป็นครูผู้ฝึกสอนอยู่ที่นี่ ฝึกสอนในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
ก็เริ่มแรกนะครับเรื่องการฝึกสอนนะครับก็จะดูความว่าเราคุ้นเคยกับรถหรือยังนะครับผมในส่วนของอุบัติเหตุนะครับผมเราสามารถหลีกเลี่ยงได้ยังไงนะครับก็จะมีในส่วนของการฝึกอบรมนะครับจิตสำนึกนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราใช้ในการขับขี่นะครับเราก็จะมีการตั้งคอร์ดมานะครับให้ลูกค้าได้ลองขับกันนะครับก็หลักๆก็จะเป็นการเบรกนะครับการใช้คันเร่งนะครับสายตานะครับการควบคุมรถนะครับผมต่างๆนะครับหลักๆจะเป็นในส่วนของประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือคุณลูกค้าถ้ายังไม่ได้แบบตัดสินใจเลือกว่าจะเอารถจักรยานยนต์ Honda รุ่นไหน ก็มาทดสอบเครื่องยนต์กันจุดนี้ก่อนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ทุกรุ่นเลยไหมคะ
ทุกรุ่นเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น 500 ซีซีหรือว่า650
ค่ะ
ซีซีครับผม
โอ้โห
ใช่
ไปทดสอบความแรงกันได้ที่จุดนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
จริงๆแล้วคลาสนี้คือมีให้คุณลูกค้าด้านนอกเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเป็นลูกค้าของเราเองนะครับที่ออกรถนะครับแพ็กเกจของลูกค้าที่ก็จะเป็นเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมแต่ถ้าเป็นลูกค้าด้านนอกก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผม
ค่ะ ค่ะจะเปิดทุกๆวันไหมคะครูคิว
หลักๆนะครับก็จะเปิดช่วงวันเสาร์อาทิตย์ครับผมก็จะมีการลงทะเบียนผ่าน
ค่ะ
Google Form
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เราจะประกาศทุกๆสิ้นเดือนนะครับหลักๆก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนื่องจากว่า ลูกค้าสะดวกวันเสาร์อาทิตย์ครับผมเพราะจะเป็นวันหยุดของลูกค้ากันนะครับแต่พวกเราไม่หยุดครับผมพร้อมดูแลลูกค้าเสมอ
พร้อมดูแลเสมอนะคะขอบคุณมากเลยค่ะครูคิวขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ใช่ครับ
อันนี้คือคุณลูกค้าก็คือมาใช้บริการที่นี่ ก็คือมาซื้อรถจักรยานยนต์ Honda ที่นี่แล้วก็มาฝึกมานานหรือยังคะเนี่ย เพิ่ง
ปีที่2นะครับ
ปีที่2มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาฝึกที่นี่
ก็ ปลอดภัยครับสนุก
สนุกด้วยนะคะก็คือสามารถฝึกได้ทั้งวันเลย
แล้วก็ ใช่ครับ
โอ้โห มาค่ะทุกคน และตอนนี้ค่ะฟังอยู่กันกับอีกหนึ่งจุดนะคะ นั่นก็คือสนามทดสอบการขับขี่ Test Drive ของทาง Honda Bigwing พระราม 5 นั่นเองค่ะ สนามกว้างมากเลย ด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวฟังจะพาทุกท่านนะคะ มารับชมการแอบดูเขากันสาวสวยของเรานะคะ แล้วก็พี่หนึ่งด้วยน้องตุ๊กตากับพี่หนึ่งนะคะ เขาจะมาทดสอบเครื่องยนต์นะคะของรถมอเตอร์ไซค์ Honda CBR 1000 Triple R และ Africa Twin นั่นเอง 2 รุ่นนี้แหละ ทดสอบสมรรถนะการว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ นักเรียนของเราหรือคุณลูกค้าของเรานั่นเอง ในเรื่องของการทดสอบ skill โดยที่ครูฝึกของเราสอนไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นทักษะการเลี้ยวเปิดเข้าโค้งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เรียกได้ว่า ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะนักเรียนของเราลงสนามกันไปที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ฟังพาทุกท่านมารับชมการเป็นจุด test ride หรือทดสอบการขับขี่ของเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวฟ้าจะพาทุกท่านไปดูอีกหลาย ๆ จุดเลยนะคะ ของโชว์รูมและศูนย์บริการของ Honda Bigwing พระราม 5 จะมีอะไรบ้างและน่าสนใจยังไง เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ฟังอยู่กันกับอีกหนึ่งจุดนั่นเอง ด้านหลังเห็นไหมคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ศูนย์บริการหรือจุดซ่อมของทาง Honda Bigwing พระราม 5 นั่นเอง บอกเลยค่ะว่าใหญ่มากๆ ด้านหลังเห็นชัดไหมคะ แต่ว่าเราต้องทำเสียงเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขากำลังถ่ายอยู่นั่นเอง แอบเห็นใครเมื่อสักครู่นี้เห็นกันไหมคะ คุณโบ๊ทวนัทพงศ์เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ยยูทูบเบอร์จากช่องของเรานั่นเอง บอกเลยว่าถ้าอยากรู้นะว่าคุณโบ๊ทมาทำอะไรนี่ต้องติดตามคลิปตัวเต็มของเราเลยนะคะรวมถึงค่ะจุดซ่อมของเรานี่ทาง Honda Bigwing พระราม 5 นี่เขาใหญ่มากเลยเนาะกว้างมากเลยค่ะ จุดซ่อมถือว่าครบวงจรเลย รวมถึงอุปกรณ์นี่ครบครันเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะฟังอยู่กันที่กองถ่ายนะคะ เป็นการถ่ายอะไรยังไงฝากติดตามชมด้วยต้องบอกว่า production นี่เห็นไหมคะข้างหลัง ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างไหมคะเห็นรถไหมคะ โอ้โห เท่สุดๆเลย ใครนะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ คุณผู้ชมหรือว่าทุกคนนะคะ ไปติดตามกันด้วยนะว่าคลิปของเรานี่จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันสนุกสนานขนาดไหนนะคะ ที่ฟังพาทุกท่านไปตะลุยกองถ่ายกันมาวันนี้นั่นเอง ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ Honda Bigwing พระราม 5 นั่นเองค่ะ วันนี้ทุกคนสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ รวมถึงอย่าลืม เราจะมีคลิปตัวเต็มนะคะ ให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันต่อไปที่ช่อง Siam NGK Official Channel ด้วยนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะ รวมถึงค่ะ คุณผู้ชมท่านใดหรือว่าทุกคนนะคะ อยากให้เราทำคลิปบุกตะลุยที่ไหนอีก หรือพาไปเที่ยวสถานที่ข้างนอกที่ไหนอีกนะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างบอกฟังได้เลยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย และอย่าลืมนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆ จากช่อง Siam NGK นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะ Spark Girl ข้าวฟ่างต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายค่ะ เย้